TOSTEM ผู้เชี่ยวชาญด้านผลิตภัณฑ์ประตูและหน้าต่างอลูมิเนียมสำเร็จรูปคุณภาพสูงจากประเทศญี่ปุ่น ที่ส่งต่อแนวคิดนี้มาถึงเมืองไทย กว่า 100 ปี TOSTEM เราออกแบบผลิตภัณฑ์บนความเข้าใจในความต้องการ เข้าใจในความผูกพันกับธรรมชาติ และเข้าใจในความสุขที่ยั่งยืน ไม่ใช่แค่ดูแลคุณ แต่เรายังดูแลโลกใบนี้ ด้วยการคิดออกแบบผ่านผลิตภัณฑ์ที่ทนทาน และสร้างสมดุลให้กับธรรมชาติอย่างแท้จริง มาร่วมเดินทางสู่ความยั่งยืนไปด้วยกันได้ที่ TOSTEM Flagship Showroom ที่ CDC และตัวแทนจำหน่าย 15 สาขาทั่วประเทศ